ว่าอะไร ครับ
<laughs> อะไรคะพูดว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันแปลว่ากลัวถูกต้อง
ฮะ อะไรนะคะ
แปลว่ากลัว
กลัว
ในภาษาอีสาน
อันนี้ไม่รู้จัก
แน่ ครับเห็นหน้าตาเราแบบนี้นะฮะหน้าตาจริงๆเราก็อินเตอร์เหมือนกันนะครับ
<laughs> คนเหนือ เอามาตรงกลางดีกว่าค่ะคุณรุจค่ะนะคะอ่ะ
ตรงกลางครับตรงกลาง
เอางี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะคุณรุจคะเคยมาเดินที่นี่ไหมคะกับศูนย์การค้า Gateway Ekamai
ยังไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับคือจริงๆก็มีคนที่เขาถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแล้วเขาก็บอกว่า
ครั้งแรก อืม
มาที่นี่แล้วแบบสนุกคือมีอะไรให้เดินช็อปเต็มไปหมดแล้วก็คือบรรยากาศ
เป็นญี่ปุ่น
มันดูมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะ
เนาะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะนะคะแล้ว
ใช่ใช่ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าในโซนนี้นะคะกับโซนที่เรามีชื่อว่า
นี่ครั้งแรก ครับผม
Digital Park นะคะโซนนี้เนี่ยเป็นโซนของไอทีเห็นไหมเราไปรอบๆไอทีเต็มเลยถ้าพูดถึงในเรื่องของ
ครับ
สินค้าไอทีดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้ที่อยากได้เลยคืออะไร ฮะ
นี่ตอบคืออันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเขา
<laughs> เอาอย่างตัวเขาเอาของคุณรุจดีกว่าคุณรุจดีกว่า
ก็อยากได้เหมือนกัน
<laughs>
พูดเล่นนะครับจริงๆตอนนี้เรื่อง
ตอนนี้คิดว่ากำลังจะซื้อในอนาคต
คือเรื่องเทคโนโลยีนี่ต้องบอกว่ามัน
ตามไม่ทันเนาะ
คือตามไม่ทันจริงคืออยากได้ไปหมดอยากได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ออกมาใหม่เพราะว่า
ใช่
เมื่อออกมาใหม่มันต้องดีกว่าของเก่าเสมอ
อืม
ครับของที่เราเคยซื้อไปด้วยราคาแบบสูงๆเนี่ย
ค่ะ
นะพอผ่านมาไม่ทัน 2-3 เดือนมันก็มีเอาตัวใหม่ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ย่านหนึ่งที่หลายๆคนชอบดู
อืม ค่ะ
ยิ่งคนที่ชอบเทคโนโลยีนี่ต้องมาดูบ่อยๆมันจะได้อัปเดตตัวเองด้วยไง
ใช่ งั้นก็เรียกได้ว่าคงเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เกิดนึกถึงสินค้าไอทีนี่คุณต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน
ใช่ ถูกต้อง คือผมอยากได้ทุกอย่างเลยนะครับถ้าผมมีตังค์นะประเด็น
แหม นะเดี๋ยวไม่แน่อาจจะเจอคุณรุจใส่หมวกเดินไปเดินมาดีก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
ฮะ ครับผมต้องใส่หมวกแล้วฮะ
นี่ แอบแซวนะคะเอางี้ดีกว่าเฮวันนี้บอกว่า
ครับผม
มีรูปอยากได้ปะ เราเก็บไว้คนเดียวได้ไหม เขาไม่ให้
เดี๋ยวเราขายต่อรูปละ500 บาทนะครับ
โอ้ยงั้นเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่มีใครเขาซื้อหรอก คือจริงๆผมต้องบอกว่ารูปที่ได้มานี่ที่เขาเตรียมมาให้เรานี่ต้องบอกว่า
อ่ะ 15 ใบ15 ใบ อืม
<laughs> คือไม่อยากจะพูดว่าหล่อนะไม่ใช่แน่นอนมันไม่ใช่แน่นอนนะครับแต่ว่ามันเป็นหน้าสมัยตอนเราละอ่อน
จ้า ตอนนี้ก็ละอ่อนอยู่นะ
ไม่ละอ่อนกว่าตอนนี้อีก แล้วก็เป็นตอนเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อ่ะดูดิอุ้ยตกใจในความหล่อ ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
ดูซะก่อน
ตกใจในความหล่อของตัวเอง
ตกใจในความ
หล่อไหมหล่อไหม
คือเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งเดียวที่ถ่ายแบบเปิดหูสองข้าง
โอ้ ที่ อ๋อเหรอคะ
คือผมมีปัญหาในการทำผมมากก็คือเรื่องของหู
เหรอ อื
นะเป็นคนที่เขาเรียกว่าพ่อแม่ให้พรสวรรค์มาทางด้านการจับเรดาร์
ม อ่ะ <laughs> โอเคแพรเข้าใจละ
นะครับคือ สองข้างเนี่ยหูกลางมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยเปิดได้แค่ข้างเดียวไงเห็นไหมแต่อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ครั้งเดียวด้วยที่เปิดสองข้าง
อืม แสดงว่าใครได้รูปใบนี้ไปที่สุดยอดมาก
มันก็ไม่สุดยอดเท่าไหร่
<laughs>
แต่ก็ถือว่าหาได้
หาได้ยาก
มันก็หาได้ง่ายนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นรูปที่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในการที่จะให้คนอื่น
อื
คือถ้าให้ผมเลือกรูปรูปหนึ่งมาผมจะไม่เลือกรูปนี้
ม เอางี้เอางี้แล้วแต่เลยนะทีนี้แพรมีรูปอยู่ในมือคุณรุจให้คุณรุจ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปอื่นด้วย
เอารูปไหนบ้างอันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้ผ่านอันนี้ผ่านผ่านนะ
ใครทายได้บ้างครับว่านี่มันตั้งแต่กี่ปีที่แล้ว
น่ารักไหม
ได้ยินเสียงโห่ไหม
น่ารักออก ยิ้มยิ้มยิ้มสวยด้วยอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกสบายใจ
สมัยออกจากบ้านเดอะสตาร์แรกๆครับ
จริงเหรอคะ
แรกๆเลยแรกๆเลยครับ
แรกๆเลย
ใช่เมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แหมแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก โอเค อันนี้นี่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 
นี่
อันนี้สมัยไหนคะนี่คือเราจะมีซาวแท็กประกอบภาพยนตร์อยู่ข้างล่าง
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นถ่ายหนังสือ เซ็นเตอร์พอยต์ป่ะ ซึ่งเขาเอาไปถ่ายครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่เอาไปถ่ายอีกเลยนะเขาขายไม่ออก
ทำไม
ก็จะมีอยู่3แบบนี้นะครับ
นะคะก็วันนี้พร้อมลายเซ็นด้วยทีนี้เนี่ยเรามีจำนวนจำกัด15ใบ คุณรุจจะแจกยังไงล่ะ นั่นน่ะสิดูสิมากกว่า15 แน่นอน
แต่ผมเชื่อว่าที่นี่อาจจะยืนอยู่ประมาณสัก40 50 60 คน100คน
เกิ น
สมมติว่า100คน อาจจะไม่อยากได้ก็ได้ อาจจะมีคนแบบยืนเฉยๆอ่ะแบบไม่ได้อยากได้หรอก
ใครอยากได้นะยกมือหน่อยแล้ว
ก็มีคนไม่ยกเห็นไหม เอางี้ดีกว่าใครที่ไม่เคยมีรูปของรุจมาก่อน
เขาบอก โอ้โห
ใครโกหกขอให้อ้วน
อุ๊ยอันนี้แรงมากเลยนะให้ผู้หญิงอ้วนเนี่ยแรงมาก
เอาละฮะ ใช่ใช่
อะไรยังไงดีอะไรยังไงดีคุณรุจ
จริงเหรอฮะไม่เชื่อ
ไม่อันนี้นี่คือแฟนคลับตัวจริง
เอางี้ดีกว่า ใครที่แบบ นี่คือแจกอะไรแจกใครก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่15ใบอันนี้พิเศษเลยจากมือคุณรุจเลยตอนนี้
ใครที่
ที่
ไม่เคยเจอเรามาก่อนครั้งแรกครับคือจะเคยเจอเราครั้งแรกผมจำได้แน่นอน
คุณรุจจำหน้าได้ อ่ะยื่นเลย
มั้ง
มาแล้วเห็นไหมเริ่มมาแล้ว
เป็นพี่ใช่ไหม
จะลำบากอันนี้พี่รุจจะเป็นคนเลือกให้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นพิเศษเลยนะคะจำนวน15ท่านส่วนแฟนคลับที่เราเจอกันบ่อยๆบางคนแพรยังเจอเลย นะคะบางคนเชื่อได้ว่าได้ใกล้ชิดคุณรุจมากกว่านี้อย่างแน่นอนทำไมล่ะคะอุ๊ย
สงสัยจะอดแล้วอะไรเงี้ยเนาะ นี่ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ ยังไง
ชื่ออะไรครับน้องครับ
ชื่อน้องต้นคูณ เต้าหู้ เจ้าคูณ ต้นคูณ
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 ต้นคูณต้องมาอยู่ขอนแก่นไม่ให้อยู่ที่นี่ ขึ้นมาทำไมครับ
อยากขาครับ อยากขอพี่รุจหล่อไหมครับ หล่อให้ไหม
น้อง
ให้ไหม
จริงๆถ้าน้องตอบไม่หล่อจะโอเคกว่านี้เพราะผมกลัวว่าอนาคตน้องจะ เปลี่ยนแปลงครับ เอาไหมเอารูปไหนอ่ะ
เอารูปไหนรูปไหนโอ้โหใกล้ชิดนะเนี่ยออกแนวใกล้ชิดนะเนี่ย
รูปนี้
เอารูปไหนฮะ
ได้5 บาทล้อเล่น
5 บาทตายละยินดีด้วยค่ะ ที่เหลือเราเหลือกี่ใบ
ใครยังไม่ได้บ้างอ่ะ
เหลือกี่ใบเหลือกี่ใบ เหลือกี่ใบตอนนี้
ผมว่าจะยังไงดีเราแจกกันยังไงดี
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเรามีจำนวนจำกัด
ใครที่ได้แล้วยื่นมือมานะใครที่เคยเจอกันแล้วยื่นมือมาก่อนนะ
ขอให้อ้วน ขอให้อ้วน
ขอให้อ้วนกลม
ใจร้ายใจร้ายมาก ใจร้ายมาก อันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่แบบคุณรุจนี่เข้าใกล้แฟนคลับมากๆเลยนะคะ ระวังนะเขาจะยื่นมือออกไปนะ
ไงทีนี้
สุดท้ายแล้ว เอาละสิ
ได้แล้วเราเคยเจอกันเราเคยเจอกัน
หนักใจ หนักใจ
โอ้
หนึ่ง สอง
ให้พี่แจกดีกว่า
นั่นไง เอาไปเลย
ก็นะครับพิธีกรทำไมถึงบ้ายอขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไงรู้สึกดีมากเลยมีคนชม คุณรู้ไหมใกล้ช่างมันเถอะค่ะลืมไปซะลืมไปซะ
พี่ครับ เขาอาจจะ พูดขึ้นนะครับเพื่ออยากได้ของก็ได้
จริงเหรอพี่ไม่น่ารักเหรอ น่ารักเห็นไหม
สองครั้งก็ถือว่าเคยเจอกันหนึ่งครั้ง อ๋อ
เอางี้ได้ไหมเดี๋ยวไว้เคลียร์หลังเวทีโอเคไหมนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าเชื่อได้ว่าเมื่อกี้นี้นะคะก็คุณรุจนะคะได้ นะคะแจกรูปไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อกี้มาร้องเพลง4 เพลงนะคะไหนเราพูดถึงฝากผลงานแฟนๆซิว่าวันนี้จะมีผลงานใหม่ๆอะไรบ้างในช่วงนี้ที่จะกำลังถึง
เหนื่อยครับ ครับ ครับผม ก็มีทรงผมใหม่ๆประหลาดๆนะครับให้ทุกคนได้ดูเล่นนะครับเดี๋ยวไม่แน่ถ้าหากว่ามีการเรียกร้องเข้ามาเยอะเรากลับทำเหมือนเดิม
เฮ้ยอย่างนี้โอเคนะคะชอบน่ารัก
<laughs> นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่
เหรอคะ
นะครับก็ คือผมเดาว่าเดานะ น่าจะ
ว่า
เดือนหน้านะครับปลายเดือนหน้าจะได้ฟังนะเดือนหน้าเดาว่า
รอติดตามใช่ไหมจ๊ะ รอติดตามเลย
ถ้าเลทหน่อยก็จะเลทลงไปอีกนะครับอีกเดือนหนึ่ง
<laughs> นะคะก็ฝากผลงานที่อัลบั้มนะคะแล้วก็จะได้เห็น
ใช่นะครับก็มีซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็
ซิงเกิลใหม่
วีเจพิธีกรนะครับรายการ Live at G นะครับก็
ค่ะ
วันอังคารนี้ครับเจอกันนะครับที่ช่องทางช่อง Gmail Music
นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยกับคุณรุจสตาร์ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ